แปะมือนี่แปะมือ นี่แปะมือ แปะมือเร็ว เอา หูน้องเป็นอย่างเงี้ยแม่สงสารอ่ะแม่หยอดเยอะเกิน ดูดิยังไม่ยอมตั้งเลยอ่ะ
โอ้ โหปิดอ่ะ
กินแบบเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ๊ย เละ
ไหนกูวาดรูปเกาหลีเฉยๆ
จะออกเล่นอ่ะ
นี่ไงเจ๊ส่งกำลังส่งไปให้ แฟนจะตอบถูกไหมอ่ะ อ้าวแฟนยังไม่เข้ามาเลยอ่ะ
ไม่เป็น
แฟนเข้ามายัง
แล้วแม่ต้องไปเจาะเลือดตรงไหน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เล่นไม่เป็น
คือมันเป็นคำภาษาอังกฤษอันเนี้ยมันจะเป็นหมวดหมู่มันจะเขียนหมวดหมู่ไว้ ว่าแบบ
บักกุ้งปะ
แล้วก็พิมพ์อ่ะนะ
ใช่เดี๋ยวต้องไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊วาดเสร็จแล้วมันจะมีให้
แล้วตอบยังไงอ่ะ
เอ้า
ตอบ
อ๋อ
ทำไมทำอย่างนี้
รู้คำไหมมันมันมีช่องอยู่ใช่ไหมเราก็กดตัวหนังสือลงไปแฟนไทยเป็นภาษาไทยมาก่อนเจ๊จะบอกว่าถูกหรือผิด
หาว
เออหาวหาวภาษาอังกฤษว่าอะไร